เจปังหมายเลข16 ขนมปังรูปร่างประหลาดที่เมื่อกินเข้าไปแล้วนั้น จะทำให้คนที่กินรู้สึกได้ถึงยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก หรือยอดเขาเอเวอเรสต์เลยทีเดียว ซึ่งขนมปังชนิดนี้จะเป็นยังไงกันนะ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปลุยกันเลย SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ เจปังหมายเลข16 นั้นปรากฏออกมาให้เราเห็นในเจปังตอนที่ 2 ที่อาซึมะนั้นกำลังจะทดสอบฝีมือ เพื่อเข้าทำงานในปังตาเซียสาขาใหญ่ ซึ่งเดิมทีนั้นอาซึมะตั้งใจจะทำเจปังหมายเลข 56 แต่ก็ถูกคาวาจิก่อกวนซะก่อน จึงทำให้เขานั้นเหลือเวลาไม่มากพอที่จะทำหมายเลข 56 เขาจึงได้ตัดสินใจทำเจปังหมายเลข 16 แทน โดยเจปังหมายเลข 16 นั้นใช้โยเกิร์ตในการหมักแทนยีสต์และย่นเวลาในการทำให้สั้นลง จนทำให้เขานั้นสามารถทำขนมปังได้ทันตามเวลา โดยการอบนั้นใช้การอบที่อุณหภูมิ 250 องศา เป็นเวลา 30 นาที ซึ่งเมื่ออบเสร็จแล้วนั้นรูปทรงของมันก็ออกมาคล้ายกับภูเขาไฟฟูจิที่ส่วนด้านบนนั้นมีสีขาวๆคล้ายกับหิมะ และส่วนด้านล่างก็เป็นสีที่เข้มขึ้นเหมือนกับสีของภูเขาไฟไม่มีผิด ซึ่งเมื่อกรรมการในตอนนั้นอย่างคุโรยานางิก็ถึงกับอึ้งในรูปลักษณ์ของมัน และไม่สามารถตัดสินได้เพียงแค่การมอง เขาจึงได้ทำการชิมขนมปังชิ้นนี้เพียงชิ้นเดียว และเมื่อเขาได้กินมันเข้าไป ก็ถึงกับออกอาการ reaction สุดอลังการ และพูดขึ้นมาว่านี่มันไม่ใช่ภูเขาไฟฟูจิ แต่มันคือยอดเขาเอเวอเรสต์ต่างหาก และการกินขนมปังนี้เข้าไปนั้นทำให้เขามีความรู้สึกอยากกินแกงกะหรี่ขึ้นมาทันที ซึ่งแกงกะหรี่นั้นเป็นอาหารของอินเดีย คุโรยานางิจึงได้บอกว่านี่มันคือนันขนมปังของอินเดียนั่นเอง แต่อาซึมะก็บอกว่านี่มันเป็นขนมปังที่เขาคิดค้นขึ้นมา จากการที่เขานั้นอยากหาขนมปังที่เข้ากันได้ดีกับแกงกะหรี่ของโปรดของเขา เขาจึงลองทำให้มันมีรูปทรงเหมือนกับภูเขาไฟฟูจิ และวิธีการกินที่ถูกต้องนั้น ก็คือต้องหงายมันขึ้น และเอาแกงกะหรี่มาใส่ไว้ตรงกลาง จึงค่อยกินมันเข้าไป จะได้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อมนั่นเอง ซึ่งการอบนั้นเขาได้เอาขนมปังก้อนเล็กๆ ซึ่งเป็นก้อนแป้งสาลีไปแปะไว้ด้านบนของเตาอบเพื่อทำให้แป้งโดนั้นยึดติดกับเพดาน และทำหน้าที่คล้ายกับกาว จากนั้นเมื่ออบไปสักพักแป้งโดที่เริ่มสุกก็จะถ่วงลงมาด้านล่าง จนหลุดออกมา ซึ่งระหว่างนั้นเองรอบๆก็จะค่อยๆเกรียม แต่ตรงกลางจะมีสีอ่อนกว่าจุดอื่น ซึ่งอาซึมะคิดไอเดียนี้ได้ ตอนที่เขานั้นเห็นตุ๊กตาไล่ฝนตอนอายุ 10 ขวบทำให้อาซึมะได้คะแนนจากการทำขนมปังชนิดนี้ไปถึง 2 คะแนนเลยทีเดียว ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเจปังหมายเลข 16 หรือนันขนมปังอินเดียที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ โดยคุณสามารถรับชมตอนนี้ได้ในเจปังตอนที่ 2 โดยเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ